สวัสดียามเช้าค่ะ เช้าวันพฤหัสนะคะ ที่โรงแรมรามา สิพามาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าเด้อค่ะเด้อ พี่น้องสระว่ายน้ำเห็นไหมสระว่ายน้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะนะอ่าเราอยู่ใกล้แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แต่เราก็ต้องออกไปข้างนอกหน่อยหนึ่งเนาะบรรยากาศสวยงามพี่น้อง เราได้วิวสุดยอดอ่าพร้อมไปกินหมอนแมว อาหารเช้าไป ไปพี่น้องมั้ยเออให้ทาคอสไปเจอกันที่ เอ่อร้านอาหาร ไปเจอกันที่อาหารอยู่ในโรงแรมเนาะ
See you.
มาทำความสะอาดแล้วเรากดลิฟต์เอากด
Og hvad for et hotel var det nu, at man skulle bruge kort på?
Med.
เออ
Og jeg gider ikke stoppe.
โอเค โอเค นี่ ไปกินอาหารเช้านะจ๊ะ Welcome to breakfast.
Vi er jo ikke hen i restauranten eller hen i uh, receptionen.
อ๋อเดี๋ยวบาร์ coffee เดียว
Måske køkkenet, de skal have en breakfast.
เป็นอาหารเช้า
Hvor vi sidder hen?
เป็นอาหารเช้านะจ๊ะ อันนี้เป็นอาหารข้าว โอเค อ๋อ ข้าวแล้วก็ผัดหมี่เฮ้ยน่ากินอ่ะ เออ โอเค พุยซ่าเอาแฮม โอเค
Ja.
แฮม แฮม ไข่ดาว โอเค โอเค แล้วไปดูหม้อข้าวสิ หม้อข้าวตรงนั้น อ่ะ เปิดซุปให้หน่อย โอ้ อะไรวะอันนี้ข้าว
Og den dufter.
อันนี้ข้าว ข้าวเฉยๆ ปิด thank you อเมริกันกาโน่ค่ะ กาแฟนะจ๊ะที่รัก แล้วก็จ๊ะที่รัก
Rissuppe.
อร่อยไหมคะ
อร่อย
อาหารเช้า สามร้อยห้าสิบ <laughs> จ่ายเอง <laughs> เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปจ่ายเงิน ค่าอาหารนะจ๊ะ อ่ะ ฝากคลิปหน่อย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ
บ๊ายบายจุ๊บๆ
บ๊ายบาย
นะ ลามา มอนมา สวัสดีค่ะ
Ja.
นี่สระว่ายโอ้
Du må ikke gøre det, vi plejer.
สระว่ายน้ำนะจ๊ะที่รัก เธอฝนตกปะเนี่ย สระว่ายน้ำโรงแรม
Må man nu gøre det til tolv et eller andet?
ชอบว่ามิแล้วดู
Klokken tolv om natten.
tolv om natten må man svømme her.
Og nu vil jeg altså gerne snart på toilettet.
เราอยู่ชั้นสิบอ่ะ เสียดายเราขึ้นชั้นสูงไม่ได้ว่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
Åh, så er vi helt derop.
แปด เก้า สิบ
Jo, prøv at tælle til nummer ti. en, to.
Vi kan tælle til ti, fordi vi er jo oppe over ti. Vi er oppe, vi er oppe omkring syv eller sådan noget. otte, ni, ti, eller sådan noget.
Åh. Den må jeg prøve at gå op?
Snart gerne være i nærheden af toilet.
Det er vores. Vent lige, jeg går lige lidt tilbage. Så vent. Åh, det er min far. en, to, tre. Det er vores altan. Yay!
<laughs> กินข้าวเช้าเสร็จก็มาพักผ่อน <laughs>
Jeg spiser snack.
วันพักผ่อน นอนในโรงแรมพี่น้องบ่ไปไสดอกอยู่นี่แหละ <laughs> See you อี Denmark อีหมอนนะคะ โอเค คลิปนี้ก็จบตอนนี้นะจ๊ะที่รัก บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย